เรื่องสตเออิเรื่องทิเลสเป็นสิ่งสำคัญมากนะ <c oughs> ถ้ามีวายวิธีการปฏิบัติอย่างนี้มันจะเก่งขนาดไหนก็สู้ทําไม่ได้เนี่ยให้สติเป็นสำคัญนะการตั้งรากฐานในเบื้องต้นสติก็เป็นสำคัญแล้วจิตมี กานสมาธิคือความสงบเย็นใจลงไปลงไปแล้วสติก็ติดแนบติดแนบสตินี้เผลอไม่ได้นะอืจิตมีความแน่นหนามันคกงเรียกว่าใจอิ่มอารมณ์แต่ก่อนมันหิวโหยอยากชิดนั่นชิดนี่เรียกว่าจิตหิวโหยแนอารมณ์เราจะใช้ปัญญาพิจารณาในแง่ใดมุมใดก็ตามมันทะเลทไหล,หลไปตามอารมณ์ของมันนั้นเสียมันไม่ทํางานให้ ทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วพาทํางานอะไรมันก็ทําทําไม่ตามนั้นแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงเป็นลาดับลำดาไปนี่แหละเมื่อจิตสงบเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์นําจิตที่อิ่มอารมณ์นี่แหละพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์ <c oughs> สกุลกายทั้งเขาทั้งยาวทั้งหญิงทั้งชายทั้งสัตว์ทั้งมุขคลท่อแดนโลกธาตุพิจารณาแยกออก ทั้งส่วนอนนี้จังทุกขังอนัตตาความแปรปรวนของสิ่งเหล่านี้ทั้งฝ่ายสุภาพสุภาพความสวยงามไม่สวยงามดูธาตุของดูร่างกายของเราดูร่างกายของไข่ของไก่ก็เป็นแบบเดียวกันไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันเรื่องอสุภาพสุพังทั้งหญิงทั้งชายเป็นแบบเดียวกันหมดเอามาพิจารณานี่นี่เรียกว่าสนามรลกกิเลสตัณหามีราคะเป็นสําคัญ <c oughs> อาุภภาสุปังเอาลงให้หนักให้หนกเรียกว่าเยี่ยมป่าช้าผีดิบอยู่ในตัวของเราแล้วพิจารณาดูรูปใดขันใดก็ตามให้พิจารณาแบบเดียวกันนี้ให้เน้นหนักต่างเรื่องอาจูภาสุปังเมื่อจิตมีความสงบแล้วให้ออกทางด้านปัญญาอย่านอนอยู่เฉยๆกับกับสมาธิสมาธิไม่ใช่ทำแต้กิเลสนะสมาธิคือความตี ตะล่อมกิเลสที่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งหลายเข้ามาสู่ความสงบสังาทนี้เมื่อจิตมีความสงบแล้วเรียกว่าอิมอารมณ์แล้วเอาจิตที่อิมอารมณ์นี้ออกพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์เยสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่คืองานของเราผู้ที่จะทําตัวให้หลุดพ้นจากตข์เป็นงานที่สําคัญมากเราถนัดในงานใด เกสาหรือโลมาหนะ้านะขาทันตาตะโจตาโ,โจคือหนังหุ้มห่อเอาไว้คนเราจึงพอดูได้นะหนังหุ้มห่อก็มีผิวหนังบางๆหุ้มห่อหลอกเอาไว้นว่าสวยว่างามภายในเป็นอย่างเดียวกันหมดเนี่ยปัญญาด,ดูดูอย่างนี้นะถ้าตาเนื้อดูดูผิวผิวเผินๆเ,เ,เห็นแต่ผิวหนังก็เป็นบ้ากันไปเลย ผิวหนังทั้งหญิงทั้งชายก็เป็นบ้ามันก็มีผิวหนังเหมือนกันบางๆเท่านั้นล่ะหลอกคนโง่หลอกได้ง่ายมากทีเดียวทีนี้ปัญญาทะลุเข้าไปจากผิวหนังเข้าไปเป็นอะไรเป็นเนื้อเอามันแดงโลเป็นหนังหนังก็แดงโล่เนื้อเอ็นกระดูกกับไตไส้ผุงแยกธาตุแยกขัน พิจจะนาแยกส่วนแบ่งส่วนออกเป็นของปฏิกุลโสโคกแล้วแต่อุบายวิธีการของผู้ปฏิบัติทางด้านปัญญาจะมีสติปัญญาพิจารณาพิกแพงหลายสารพันกมเพื่อรู้เหตุผลกลไกนี้แล้วจิตจะถอนจากอุปาทานออกมาเป็นลำดับลำดาอสุภะํานี้จานานเท่าไหร่ผู้นี้ใกล้ต่อความพ้นถูกแล้อสุภะสุฟังให้หนักนะ เวลาจิตสงบแล้วให้ปีนาทางด้านปัญญาเมื่อก้าวเดินปัญญาเหน็ดเหนื่อยเมื่อลารู้สึกาปในจิตใจแล้วให้ย้อนจิตเข้ามาสู่สมาธิอย่าเสียดายปัญญาเวลาเข้าสู่สมาธิให้สนใจจะเข้าสู่สมาธิคือพักงานจิตใจไม่ต้องคิดต้องปรุงเพราะว่าปัญญาก็ใช้สังขารคือความคิดปรุงทีนี้ถอนตัวเข้ามาสู่สมาธิ <c oughs> เมื่อสมาธิแล้วสงบแน่วอันเดียวเท่านั้นเมื่อสงบลงไปแล้วจะมีกําลังวางชากระพี้กระเป๋าจิตใจรู้สึกอิ่มเอาาิบภายในจิตใจนี่อละจิตเข้ามาสู่สมาธิพักงานทางด้านปัญญาไม่ทําเวลานี้ให้ให้อยู่กับสมาธิยิงจังกับสมาธิย่ามากคล้าเข้ากันในการปฏิบัติ <c oughs> เอาสมาธิเอาลงให้ได้ดนั่น พอจิตมีความสงบเย็นสบายเนี่ยมันก็รู้เองในตัวเองพอจิตถอนขึ้นมาเนี่ยออกทางด้านปัญญาเหมือนกับว่ามีดเราได้รับหินเรียบร้อยแล้วฟันอะไรรขาดสะบั้นสะบั้นไปเลยนี่ไม้ท่อนนั้นแหละมีดเล่มนี้แหละแต่ได้รับหินเรียบร้อยแล้วขาดสะบั้นลงไปนี่แหละการพิจารณาทางด้านปัญญา นะักปฏิบัติทั้งหลายจําให้ดีนะที่สอนนี่สอนอย่างแม่นยําเราไม่สงสัยเอาจับให้ดีพิจารณาเรื่องร่างตายนี้เอาให้หนักนะยาอย่าเบานะร่างกายอาสุภาอาสุพังไปที่ไหนพิจารณาเวลามีความชำนิชำนาญแล้วตัวของเราทั้งหมดนี่มันเป็นป่าช้าผีดิบเป็นกองอาสุภะอาสุพังเต็มไปหมดในตัวของเราจิตผู้รู้อยู่นั้นปัญญาลู้อยู่นั้น ส่อสองมองทะลุอยู่นั้นค่อยขี้กายอุปทานความมดมั่นถือมั่นในความสวยความงามมันจะถอนตัวออกมาเพราะอ,าอํานาจแห่งอสุภ้าอาสุปังความสกปรกสม,มมทับหัวมันลงไปความสวยงามจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนี่เระพิจารณาอย่างนี้แล้วพิจารณาพอ <c oughs> เน็ดเหนื่อยเมื่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิคือเวลาพิจารณามันเพินจริงๆนะปัญญานะเวลาเินมันมันเห็นว่าสมาธิ ไม่เกิดประโยชน์อะไรนอนตายวิยีนั่นมันไปอย่างนั้นนะต้องต้องพักเวลาเหนื่อยเหนื่อยเมื่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิเพราะสมาธิเป็นสถานที่พักงานของจิตให้อยู่นั่นอย่าทํางานจางสมกําลังไว้ให้ดีด้วยสมาธิพอสมาธิมีกําลังเงียบร้อยแล้วจิตก็ถอยออกมาทีนี้พิจารณาเรื่อง ด้วยทางด้านปัญญาอาุภ้าสุปังเอาให้แหลกละเอียดแหลกละเอียดไปที่ไหนตัวเองเมื่อชำนาญแล้วทางด้านปัญญาเดินไปนี่ตัวเองก็เป็นปา่าช้าผีดิบมองไปหาผู้ใดผู้ใดหญิงชายเป็นปา่าช้าผีดิบไปเรื่อยด้วยกันด้วยกันแล้วแล้วแต่จะเด่นทางไหนมากนะการปัญญาเช่นเห็นโครงกระดูกไปที่ไหนเห็นแต่โครงกระดูกโครงกระดูกของเราโครงกระดูกของเขา เห็นเนื้อแดงโลมองไปไหนก็แดงโลเหมือนกันนี่เป็นความจำนานตามผลิตนิสยัยพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้เอาให้เอาให้ทำนี้ทำนาน <c oughs> เรื่องอสุภาสุา่ังยาปล่อยวางพิจารณาแล้วพิจา,ารณานเล่าเหมือนเขาคาดนาไม่นับเที่ยวคา,าดนะเอาดูมูลคาดมูลไถ่ละเอียดรอสมควรที่จะปักดำไป้แล้วก็ปักดำอันนี้การพิจารณานี่ รายละเอียดก็คล่อ,องแคล่วว่องไวใบพิปัญญาทันกันทันกันแล้วมันจะค่อยเปลี่ยนสภาพของมันไปเองเรื่องความรู้ความเห็นในสกุลกายนี้มันจะกลายเป็นปราชาพิดิบทั้งเขาทั้งเราทั่วแดนโลกธาตุประกาศตังวานขึ้นที่ใจว่าปราชาพิดิบไม่สงสัยแล้วติดอะไรล่ะนั่นพิจารณาสี่ก็มองไปที่ไหนจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วจิตก็ถอนอุปทานความยึดมั่นเข้ามาเข้ามา <c oughs> เรื่องอสุภาสุพังนี่ผู้พิจารณาชำนีมม้ชำนานแล้วเรียกว่าทําได้อย่างใจหวังตั้งขึ้นมาเลยเอาให้กระจายลงไปให้พังทลายเวลานั้นก็ได้ก็ได้ตามใจหมังแล้วให้เอาอสุภาเข้ามาตั้งกงหน้าไม่ทําลายเนี่ยเอาทดสอบราคาตัญหาจะรู้กันจุดนี้วันนี้เปิดให้ชัดเจนเรื่องอสุภาสุพังไม่ใช่ราคาตัญหานั่นั่นอืม เป็นเครื่องหลอกให้ลักให้ชังแล้วเอาพิจารณามากๆขอแล้วมันก็มีตั้งแต่อสุพ้สาสว่างแล้วเอามาตั้งกงหน้าเอาเพ่งดูเนี่ยมิลาทดสอบจะหาตัวราคาแท้มันอยู่ที่ไหนมัทดสอบดูมันตั้งอาุพ้าไว้ยางงั้นไม่ทําลายเอาตั้งไว้เฉยเพ่งดูเอาเพ่งดูไม่กําหนดกฎเกณฑ์แล้วเอาเพ่งดูมันจะ เคลื่อนไหวไปไหนดูไม่บังคับให้เคลื่อนนะอย่าไปบังคับเวลานั้นเอามาตั้งไว้ต่อหน้าด้วยความจานานของอสุภะเราพิจารณาเต็มที่แล้วอยากพังเมื่อไหร่พังทันทีนะเวลานั้นไม่ให้พังไม่ทําลายให้ตั้งไว้ตรงหน้าเนี่ยเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องตัดสินราคาตันหางตัวเองจ้าตัดสินที่ตรงนี้นะวันนี้เปิดให้ฟังชัดๆเกี่ยวพิจารณานี้เต็มที่แล้วนะ เมื่ออันนี้มันมันเต็มที่แล้วมันควรแก่การแล้วมันจะหมุนเข้าสู่ใจของตัวเองนี่วันนี้บอกซะบ้างนะคือเวลามันเต็มที่แล้วกําหนดดูนั้นแล้วมันจะหมุนเข้ามาเองหดเข้ามาย่นเข้ามาหดเข้ามาหดเข้ามากองอสุภาทั้งหมดที่อยู่ต่อหน้าแล้วนั่นน่ะจิตนี่แหละค่อยคืนเข้ามาคืนเข้ามาเป็นธรรมชาติของมันเองแล้วเข้ามา แปลนจิตเส้เองเป็นกองอสุภานั้นไม่ใช่อสุภานั้นเป็นอสุภานั้นจิตเส้เองเป็นอสุภะเมื่อชัดเจนแล้วมันก็สลัดอสุภะอนั้นทันทีอสุภะภายนอกตัวนี้เองเป็นตัวอสุภะที่นี้ก็ตั้งภาพอนันต์ไว้ฝึกซ้อมจิตใจเรานี่เป็นฐานม้องต้นในการรู้เงื่อนของอสุภะอสุภะและราคาตัณหาจะตัดสิงกันลงที่ตรงนี้พิจารณา เอาอันนั้นนะที่นี่ฝึกซ้อมให้จำนี้จำนาพอมันเข้านี้แล้วเราจะเข้าใจทันทีอ๋อราคาตัณหาจริงๆไม่ได้อยู่อสุภะมันอยู่ที่ใจเรานั่นพอเข้ามาถึงที่นี้อสุภะกับจิตเองไปเป็นตัวอสุภาพราคาตัณหาไปกำหนักยินดีก็ตัวนี้อยังไปกำหนักยินดีเมื่ออสุภะตัณหามาเข้าเป็นจิตราคาตัณหายอยู่กับจิตแล้วที่เรียนก็อยู่กับจิตมันก็เลยพุ่งกันกลบนี้เลยอืมแล้วก็เอาอันนั้นละ่ะฝึกซ้อมตัวเองนี่เราพูดให้ ฟังเพียงเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะไม่พิจารณามากนะฝ่ายปฏิบัติจําให้ดีนะข้อนี้เอาเอาสุภาสุภาให้ชํานาญอย่างที่ว่านี่นะอย่าสักแต่ว่าพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นะไม่มีหลักมีเกณฑ์เอาให้เห็นจริงจังอย่างนี้นะเอาเมื่อได้เห็นจริงจังนี้จะเป็นอย่างที่ว่านี้ไม่เป็นอย่างอื่นไม่มีใครบอกมันก็เป็นเองอืมแล้วหมุนก็ามาหมุนก็ามาเข้ามาถึง ถึงใจใจเป็นอสุภาสีใจเป็นราคาตัณหาไม่ได้มีอะไรเป็นที่อันนั้นมันกระปัดอันนั้นเลยทันทนีเข้าใจแล้วนั่นราคาตัณหาจะขาดแล้วได้หลักเปลนแล้วนี่ถ้าเป็น <c oughs> <c oughs> เนืยากอย่างพวกเรานี่ต้องฝึกซ้อมนะพิจารณาเอาว่าน,นั้นอสุภาษณ์นะตั้งปุ๊บออกไปแล้วมันจะหมุนเข้ามาตามเดิมตั้งปุ๊บตรงนั้นแล้ว แทนที่จะอยู่นะั้นมันจะหมุนเข้ามาหัวใจตามเดิมตามเดิมแล้วชำนาญเข้าชำนาญเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าต่อไปก็ค่อยหมดไปหมดไปเลยพอตั้งปุ๊บนี่มันไม่ได้พิจารณาอะไรละมันจะกลืนเข้าไปในใจภายในใจมากกองอยู่ที่ใจใจนี่ชำนาญเข้าไปมากแล้วพอตั้งขึ้นมาแล้วมันกลืนทันทีกลืนทันทีใจกลืนทันท,ที่สุดท้ายหมดหมดจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องความว่างเปล่าของจิต จะพิจารณาสุภสุภางได้ยังไงตั้งพระมันดับพร้อมดับพร้อมจะไปแยกขาดแยกขันได้ยังไงนี่เป็นขั้นข้น,ขนอย่างนี้การพิจารณาตัวนี้ตัวสัมพันธมากจึงต้องพิจารณาพอได้อันนี้แล้วจะได้ลากด้ฐานต่อไปไม่ต้องอธิบายต่อไปมันจะมีทางเดินต่อไปอันนี้เป็นทางเดินที่ถูกต้องดียงามผู้เข้าใจในเรื่องราคาตัญหาสุภสุภังนี้แล้วเป็นทางเดินตลอดจะไม่หมุนลงที่นี้มีแต่หมุนขึ้น เพราะฉะนั้นทนานผู้สําเร็จอนาคามีคือสิ้นาราคาตัณหารเรียบร้อยแล้วนี่จะหมุนขึ้นหมุนขึ้นสิ้นที่แรกยังยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็ตายแล้วไปเกิดอวิหา,าวาเลื่อนไปอัตปาสุสาสวเสียกนิฐา,านี่สุทธาวาสห้าชั้นในมหาในในชั้นพรมโลกนะนี่เป็นชั้นเป็นที่อยู่ของพระอนาคามี ผู้จะไม่กลับมาเกิดดีแต่มีอยากกลางละเอียดนี่นี่เป็นลำดับนี่หมายถึงเราพูดที่ถูถ่ายไปมาธรรมดาเนยยะแต่ท่านพูดที่เป็นชิปปาปิญญาเป็นอีกอย่างหนึ่งเราจะเอามาแบบเดียวกันไม่ได้นะนี่อาิบายให้ฟังส่วนมากจะอยู่ในเนยยะนี่แหละถูถ่ายไปมาเอาฝึกซ้อมฝึกซ้อมติดมันจะเอียดเข้าไปเอาหมุนขึ้นเรนื่อย แล้วอวิหรตะปามันอยู่ในจิตนั่นแหละมันจะก้าวไปเองก้าวไปเอง <c oughs> จนกันถึงอากนิิถาเสร็จแล้วพุ่งนิพพานเลยหมดโดยสิ้นเชิงนี่แล้วที่นี่เรียกว่าสิ้นแล้วสิ้นทุกถึงนิพพานผูน้ที่ตัง้งพมจอย่ังกระตังกรณียังเสร็จพมจังได้อยู่จบแล้วเสร็จจิตในพุทธศาสนาคือการแก้กิเลสฆ่ากิเลส ซึ่งเป็นงานที่หนักมากที่สุดเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้วนี่กระตังกระยงิงงานที่ควรจะทําได้ทําสําเร็จลงไปแล้วงานที่ควรจะทําคืองานถอดถอนกิเหลสนั่นแหละได้ทาเสร็จที่ลงไปเรียบร้อยแล้ว,ลวนั่นเรียกว่าหมดการหมดงาน <c oughs> ทําเหล่านี้ที่กล่าวมาตานีท่านทลายจะไปหามองดูนู้นดูนี่นะดูสถานที่นั่นที่นี่เช่นพระพุทธเจ้านิพพานอยู่ทางโน้นทางนี้มาอะไร เท่านั้นเวลาเท่านี้เวลาสองสองพันสามพันปีนั่นนะนั่นเป็นมืดกับแจ้งเป็นการเป็นเวลาแต่กิเลสจ,จริงๆมันอยู่หัวใจของเราทําแก้กิเลสอยู่กับใจของเราให้มาแก้กันตรงนี้นะอย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับการสถานที่เวลาเวลากิเลสอยู่กับหัวใจให้แก้กิเลสจัจางที่อุี่สิปาวมาแล้วเนี่ยให้เอาตรงนี้